ฉันเป็นนักบิน ไอ้เหี้ยได้ฉายาใหม่ ฉันเป็นนักบินเอาไปจัดไปฉันเป็นนักบิน
โอ้ยเหนื่อยเลยวะ
อ่า
อยากกินขนมจีบ หนึ่ง
หิวอ่ะ
เหลือผู้ชมหนึ่งคน
เออหิวหิวเหมือนกันแล้วเนี่ย
เมื่อกี้เขาชมกันอยู่ตอนนี้เขาไปนอนกันหมดแล้วมั้งนะหรือไม่เขาก็แบบ ไอ้พวกนี้มันกากเกิน
กากจังวะ
ไม่รู้จะดูไปทำไม เฮ้ยแต่ว่า Twitch มีอยู่สามแล้วตอนเนี้ย
เออ ไม่แต่ถ้าตาตาเมื่อกี้เขาดูอยู่เขาก็จะรู้ว่ามันเราไม่ได้กากขนาดนั้น
<laughs>
อ้าวเฮ้ยมันเดินทะลุประตูมิติไปได้เลยเหรอเนี่ย
ใช่ใช่มันก็จะแบบออกมาข้างนอก
เนี่ย อ๋อ
เออ แล้วก็กลับเข้าไปได้โดยการกระโดดกลับเข้าไปบึ้ม
ไอตัวนี้มันมาต่อยใครเนี่ย
แต่ตรงนี้ในเกมของเยอะอยู่เหมือนกันนะ
อืมตายเยอะอยู่เหมือนกันนะ
เออคนคนก็เยอะเหมือนกัน
อยากกินน้ำส้มอยากกิน เค เอฟ ซี ด้วยว่ะ
อืม หิวข้าวเลย
อ้าวคุณคือหัวหน้าเฉย
เอ้าเรียบร้อย
เวน เฮ้ยมันถอนตัวได้
เรียบ
พี่ยาเลือกไว้เลยเดี๋ยวพี่ยาเป็น
โอ้โหถอน ได้ได้ได้
เบสซอสเซจ
เบสเซสตาเนี้ยแหละ ไม่ได้ละ
<laughs>
เมื่อกี้เราเข้าใกล้ละ
Number two,
โอเค
become the new jump master.
มา
Please head towards Quarry.
อืม
ที่เดิมมันเนี่ย
Marking target location.
เออว่ะ
พี่เดอ เฮ้ยตรงนี้เราตายห่าชิบหายเลยอะ
Marking target location.
เฮ้ยเขาไปกับเราอะ
Number three, leave the team. Number one,
เขาเชื่อใจเรา
leave the team.
หรือเปล่า
Number four, leave the team.
อ่ะธนูมาธนู
ตรงนี้ ยู เอ็ม พี สองข้างเลย
โอ้โหมีธนูว่ะแล้วมีดอกเดียวด้วย
ได้ปะ
สวัสดีคนใน Facebook นะคะมีคนมาใน Facebook เพิ่มอีกแล้ว มาดูความปั่นป่วนของพวกเรากัน
เอ เอ เค สิบสอง
เฮ้ยเอาเอาเอา
เอ เค สิบสอง
เอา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 
Mark A K twelve.
อ้าว โดนแย่งไปละ
โอ้โห
โดนเบอร์หนึ่งแย่งไปละ
ทำไมชีวิตกูมันรันทด
อย่างเศร้า
ชีวิตมันเศร้าเนาะ ปืนพกก็ได้มา
Marking target location.
ใครแย่งไปเดี๋ยวยิงธนูใส่แม่งเลยเนี่ย อ๋อธนูแม่งคือกระสุนลูกซองว่ะ
เอาเหรอ
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวนะ นี่คือ ซัดอะไรกันเอ่ย
มีไส้กรอกมินิค็อกเทลเกิดขึ้น
อ๋อ
มินิค็อกเทล
โดยเบอร์หนึ่งเนี่ย
คอมเมนต์กันเข้ามานะจ๊ะ เราจะได้ไม่เหงา เฮ้ย เอ เค สิบสอง เอ เค สิบสอง เฮ้ยเสียงเหมือนมี เอเลี่ยนมาเลยวะ
Please head toward pirate ship.
เฮ้ยไม่ไป
อ๋อ Pirate Ship มาไม่ไปไปเลย
no
ก่อนเลยยูโก เอ้ยทุกคนอยู่ไหนกันแล้วอะ
ทอทออยู่คนเดียวแล้วนะ
ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
เออเขามากันหมดแล้ว มันไม่มีอะไรแล้วอ่ะก็เลยวิ่งมา ไอ้นี่ปืนกลนี่ไงที่ตามหา
อ๋อเข้าไม่ได้
เฮ้ยมีอะไรนี่เก็บลองมา เฮ้ยคูณสามเอาไปเอา
อันนี้อะไร
คูณสาม
Mark.
โอ้
Three times scope.
nice แต่เหมือนเราจะมีนะเอามีแล้ว
เราขอเราขอ
ยู เอ็ม พี โหเบอร์หนึ่งเราเฟี้ยวเหมือนกันนะ ไปแล้ว
อืมไปละ
ไปเถอะไปเข้าไป
โอ้โหตอนกระแท่น
เอ้า เอ้า
กระท่อนกระแท่น
เอ้า เอ้า
Enemy spotted.
เฮ้ยอะไรมันเนี่ยเอ็นนี้มีสปอตเฉย
แสดงว่าเจอศัตรู
แล้วกูอยู่กลางน้ำ
เฮ้ยโหมีเรือบินด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
นี่เหรอ
Pirate Ship
อ๋อ นั่นคือ Pirate Ship
ใช่
ใช่
Enemy spotted.
เฮ้ยมันสปอตอะไรเยอะแยะ
คือถ้าลงมาก็ละลงมาก็ร่ำรวยอะแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ลงมา
เออจริง
ตาย ตายแต่ยังไม่ถึงพื้นนะ
ตายในนั้นนะ ตายไม่งอยู่ในนั้นเนี่ยเหี้ย
Marking target location.
แม่งตัดยับเลยวะ
เดี๋ยวดิ
เบอร์หนึ่งแบบพวกมึงอยู่ไหนกัน
เออแม่งประเด็นคือ
โอ้โห มีคนยิงระเบิดใส่ด้วยเหรอ
โอ้นั่นไงเออโอ้โหโอ้โห
เชี่ยอย่างโหดเห็นละเห็นละเห็นละ เจอตัว เจอตัว มึงเลย มึงเลย มึงเลย
ยังไม่มีของอ่ะ
โดนไปหนึ่งศพ
ที่ไม่มีคือกระสุน มีอีกปะคะ
เฮ้ยมี เออเราอะ ไปบู๊กับไอ้เบอร์หนึ่งอยู่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเหี้ย เฮ้ยสวยนั่นแหละ ตัวนั้นแหละที่กูเล็ง แต่
โอ้เลือดไม่ลดกันเลยเหรอวะ มีของไหม โอ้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 ของเต็มเลยของเต็มเลย
โอ้โอ้โอ้
เหี้ยเหี้ยโอ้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 
อ๋อ มีคนส่อง มีคนส่อง
โอ้ยแต่เจ็บอยู่
อ๋อคือพี่เก็บโอ้ย
ใช่แม่งอยู่ไหนวะ
คือพี่แกเก็บ เอ็ม โฟร์ ไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
เออแม่งหายไปแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งมีบ้านอยู่ตรงนี้ไหม
จะจบยังครับ
เฮ้ยโหวิน
อุ้ยมาแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล
โอ้โห
พี่วินไม่เป็นไรเหรอคะ
เออนึกว่าไม่ไหว ก็เลยไม่ได้เรียก
เออ
พวก
ใช่
ลุง
เฮ้ยนั่นไง ข้างหน้าเลยอะ
สวยปอง
กำลังวิ่งไป
ไป
เออ
เด้อ
ไหนจ้าเด็ก
เจ้าหนู
<laughs> ตอนแรกๆเป็นยังไงูนะลืมไปเลย
ๆเจ้าหน
เจ้าหนู
เฮ้ยข้างหลังทอทอมีคนบิน
นี่เราก็เริ่ม ใช้ได้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเออมีคนวิ่งมาว่ะ
เออเออเอาเอาไม่
แถวเนี้ยนาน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 แม่งสัตว์ละ
โอ้ ผมมี
เจ วาย วาย ข้างหลัง
เฮ้ยมีตัวนะ
again
โอ้โห โอ้โหทำไมเรามันโหด
โอ้โหอย่างเยอะเฮียปอง
อุ้ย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 ยิงพวกแซว
เชี่ยแม่งอยู่ไหนวะ
ข้างล่างเนินนะ
ไปบวกก่อน โหพี่เบอร์หนึ่งเราโหดเหมือนกันเนี่ย
นั่นน่ะดิ
โหดอยู่กูเห็นสเต็ปเขาละ
<laughs>
แม่งแบบอะไรก็ไม่รู้ฟุ้งซ่านมาก
Enemy spotted.
แชมป์เก่าปะเนี่ย โอ้ยตกใจหมด
Enemy spotted.
นะ
มีคูณสี่ใครเอาปะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่อะไม่เอาครับ
สปอตไหนนะพี่เขาไปไหนเช
เออโอ้โหีหัวแตกหัวแตกยิงจากเรือยิงจากเรือ
่ ย เออพี่ยะโคตรไม่ปลอดภัยเลย
ยิงจากบนเรือชุบชุบหนูหน่อย
ชุบ
มามาทางนี้มาทางนี้ก่อน
ชุบชุบชุบ
โหไอ้เหี้ย
โอ้โห
พี่บอง ระวังนะ โดดไว้โดดเข้าไว้ <laughs> โดด
ไส้กรอก
โดดเร็วโดด
ไส้กรอกน้อง มาละมาละ
เชี่ยเกินว่ะ เฮียแม่งยิงแม่งยิงลงมาจากเรือ
ยิงแม่งกลับดิ ใส่ไอ้เออแต่เบอร์หนึ่งเราไปไกลแล้วปะ
<laughs>
ใช่มันขึ้นไปข้างบนละเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเรายังโหด
แม่งขึ้นเรือแล้วอุ้ยเฮีย
เนี่ยดูดิดูดูชื่อมันดิมัน
โอ้โหแม่งสโคป
เชี่ยแม่ง
ฆ่าไปสองแล้วอะ
แม่งสโคปอะไรวะมันยิงโคตรไกลเลย
จริงจริง
ช็อกอยู่
คูณสิบห้าเปล่า
เออว่ะใช่คูณสิบห้าไงเลย
อ๋อมีคูณสิบห้าด้วยเหรอ
เออเชี่ย
ใช่คูณสิบห้ามีด้วย
เฮียอย่างบ้า
เบอร์หนึ่งเราเก็บไปอีกสองแล้วอะ
นี่แค่โหดเกิน
เฮียโหดซาด
เรารอรับเขาอยู่ข้างล่างนี่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไป support เย้
เออ
เอ้ยหนูหนูไม่ไปนะ
<laughs> ขึ้นไป support มัน เนี่ยหนูลองข้างล่างก็ได้
หนูกลัว
กันข้างล่างไว้
สวัสดีคุณเบนนะจ๊ะ
เฮ้ยเบอร์หนึ่งมันจะลงมาแล้วเฮ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
อ่ะโอเค
อ้าวเหี้ยไม่ลง
โหแม่งโหดว่ะ
ไม่โหดจริง
ความหวังของหมู่บ้านมาก
จริง
เออ
เฮ้ย เอ็ม โฟร์ เฮ้ยเฮ้ยซ้ายซ้ายซ้ายลงมา
อ่ะ
อยู่ไหนก็ไม่รู้หายไปแล้วเสียง
อ๋อนี่ไงนี่ไง มันอยู่หลังบ้าน
เฮ้ยกูขอกินยาก่อนเดี๋ยวมึงทำอะไรกูนะ
เอ๊ะเราขึ้นอ๋อต้องต้องมาขึ้นเรือตรงนี้ใช่ไหมที่มันมีฟูฟูนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยปองระวัง
เอ้ยเอ้ยโดนยิงโดนสอยตูด เฮียซ่าไอ้หนู
<laughs>
เชี่ยหมวกแตกเลยอะ หมวก เฮ้ยมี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 มาอีก
Marking target location.
แม่งบินมา บินมาหรือ
หมอ
โคตรสดไม่อย่างสดอะ
เฮ้ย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 
ตายไปซะ
เฮ้ยวงวงวงไอชิบหายวงวง
เหมือน เออเออหาหาทางไปอยู่
เออว่ะ ชิบหาย
โอ้ยชิบหายเจ็บเจ็บ
บวก บวกเพลิน
ก่อน
เฮ้ยเอ่อใครใครยิงคุยกันเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยเปาะแปะเปาะแปะไม่เหมือนเนี่ย
นั่นน่ะสิ เรียกฝนตก เย้
เนี่ยเนี่ยเปาะแปะเปาะแปะ
มาจากไหนวะ
ไอ้เบอร์หนึ่งมารอเราอยู่อะ
ไปไปไปอ๋อยิงมาจากข้างหลัง ขอทอรีบขึ้น มาเลย
Marking target location.
ททกำลังพยายามอยู่ โอ้ยมันยิงมาจากข้างหลังอะ
เขา เขาเล็งหลังให้อยู่ อุ้ยเชี่ยแล้วอยู่ดีๆทำไมกูมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูบินทำไมก่อน
โอเคโอเคไปไปเราไปหาเบอร์หนึ่งกันเลย
iPhone อะไรครับพี่ iPhone สิบเอ็ดครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด Pro เออสิบเอ็ดใช่ใช่สิบเอ็ด Pro สิบเอ็ด Pro อ่ะ iPhone สิบเอ็ด Pro ครับ
ไอ้เบอร์หนึ่งพาเราเข้า ฮันนี่แวลลี่
โอเคกำลังตามไปนะ
เฮ้ยพี่บองกับพี่ยาระวังเลือดนะ
เปลี่ยน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวกะว่าลงไปแล้วเดี๋ยวจะฮิวแล้ว
มาฮิวกับทอทอไหม
ไม่เป็นไร
ทอทอเป็น สีชมพูอยู่
เป็นเอ็น
โอ้เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ทำไมมัน แบบว่าตุ้มตาม
นี่ต้องการหมวกมากเย็นหัวเหลือเกิน
เฮ้ยเออว่ะโอ้โหปองหัวเตียน
เฮ้ยไม่มีหมวกเหรอ ชิบ
ปองหัวเตียนเลย
อย่างเย็น
หาย <laughs>
เฮียโล่งมาเลย
เฮียเป็นไส้กรอกของแท้
อันนี้มีวะไม่มีว่ะ
อยากรู้อยากรู้ว่าแบบตอนสรุปอะว่าแบบ เบอร์หนึ่งเราจะฆ่าไปเท่าไหร่วะ
I got supplies.
พี่ใช้การ์ด capture ไหมอะใช้ครับ พี่ใช้ capture card ครับเอเวอร์มีเดีย เฮ้ยเก็บยาไม่ได้ไอเวน โอ๊ยทิ้งไปได้ไหมเนี่ย
โอ้โหแถวนี้ที่เราชอบมาตายนี่วะ
ไอ้เหี้ยแล้วเก็บปืนพกมาอีกทำไม
เออพี่ยักษ์
Enemy spotted.
เออ
ผมบวกสามติดแล้วนะ
เฮ้ยเชี่ยอะไรวะไปบวกอะไรมาเนี่ย
Marking target location.
เฮ้ยเฮียศัตรูศัตรูศัตรูอยู่ในบ้าน
Marking target location.
โอ้โหเยอะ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  เยอะมาก
เฮ้ยปองมาแล้ว
ตรงเนี้ย
Marking target location.
เออเห็นอยู่
เยอะจัด
โอเคโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูก็เด้งอยู่บนลูกบอลอยู่นึงนะ โคตรอนาถ หลบก่อนโอ้โหโอ้โหแม่งสัตว์ยับสัตว์ยับสัตว์ยับ
น็อกดาวน์น็อกดาวน์น็อกดาวน์ทอทอน็อกได้แล้วหนึ่ง
สวยครับ
ในบ้านนั้น พี่บองอ๋อโอเคพี่บองอยู่ไหนทอทอไปฮิวให้ไหม
ฮิวฮิวอยู่ในบ้านนั่นนะกำลังฮิวตัวเองอยู่
<laughs> ทำไมเต้นด้วยวะ
<laughs> ไม่รู้ยืนยืนอยู่บนลูกบอล
งงสัตว์
โคตรเกรียน
โอ้โหเป็นฝนเลยเป็นฝนเลย
อยู่ไหนอะ
เฮียข้างหลังว่ะ
โอ้ยตายละตายละตายละ
มาจากข้างหลังมาจากข้างหลังโอ้โห
เอ้ยเบอร์หนึ่งต้องโชว์ step แล้ววะ
ยิง ยิงมาเป็นฝนเลยเฮีย
นั่งอยู่ไหนวะเฮ้ยระวังวงนะนะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอเคเอ้ยเฮียนั่นไงเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
แม่งอยู่บนเขาไอชิบหายมันยิงก
ชิบเป๋งโอู้ยเจ็บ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 
เข่าไหนเอ่ยเบอร์ไหนเอ่ย
แป๊บ
เอ้ย
พอส่อง
นึงแป๊บ
เอ้ยเอ้ย
ได้อยู่
นึงทอทอจะตาย
เอออยู่ประมาณสัก หนึ่งศูนย์ห้าป่ะ
หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ห้า
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยประมาณหกสิบหกสิบ สักเองจะได้ปลอดภัย
Marking target location. Spotted enemy.
ระวังวงนะวงกำลังมานะจริงๆแล้ว
ได้
โอเค
เราต้องไอ้เฮียแล้วเราต้องมูฟเข้าไปทางนั้น อ้อมอ้อมไปอ้อม พี่ปองกูก็ยังหัวใสอยู่
Marking target location.
<laughs> เย็นหัวสัตว์ตอนนี้
<laughs> เฮ้ยพี่ฟองระวังนะเว้ย
เราอ้อมไป เฮ้ยได้ยินเสียงแม่ง
มีคนยิงมาไกลๆ
ได้ยินเสียงแม่งละ
พี่ปองมีหมวกหนึ่งอยู่นี่
เหรอ
โอ้ยไอ้เหี้ยกูกูเรียบร้อย
แป๊บนึงไปช่วยอยู่รอแป๊บนึง
เออ โอเคเรากำลังพยายาม
มามา
ร้อย เฮ้ยกูก็จะเรียบร้อยป่ะ
พี่อากินยาด่วน
วงมาละวิ่งก่อน มีฮิวอยู่นี่
ใครโยนมาวะ
ไปไปวงมาละ โหพี่เบอร์หนึ่งเรามัน top form จัดเลยวะ
จริง
จริงของจริง
ยืนยืนซัดชิวแล้ว
Enemy spotted.
ฮะนั่นบน เนิน
Marking target location.
อ๋อเลยไหมอ่ะ
Enemy spotted.
เนินนี้
Marking target location.
เฮ้ยลุ้นว่ะเฮ้ยหายใจไม่ออกแล้วเนี่ย
เนินขวาเจ็ดสิบห้า ประมาณเนินนั้นแต่หาตัวไม่เจอละ
ไป
ไปดีกว่าพี่ปอง
เฮ้ยมาละเบอร์หนึ่งมาอยู่
ไปที่หินอีกก้อน
Enemy spotted.
โหพี่แกวิ่งขึ้นไปแล้ววะ พี่ลูกพี่จัดอะ นั่นไงเบอร์หนึ่งระวัง
It's down. It's eliminated. Please pick up my respawn. Thanks.
โอ้อย่างเยอะอย่างเยอะ เยอะเยอะจัดเยอะจัด
Down.
อ๋อมันนินจานี่หว่า
ใช่ใช่
It's down.
โอ้ยเชี่ยยิงไม่โดน
It's eliminated. Please pick up my respawn coin.
หยุด ยิง
Thanks.
ไอ้เหี้ย
เหลือทอทอปะ
ไอ้เหี้ย
ทอทอสู้
โอ้ยชิบหายเจ็บ โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เมื่อกี้ เมื่อกี้พลาด
Marking target location.
ยิงไม่โดนกูหรอก มาดิ
ๆ
มาดิยิงกูดิเออเออเออมามายิงกู
อยู่ไหนแล้วอะ
It's eliminated.
ไม่ทันไอ้
โอ้ย
Pick up my respawn coin.
แง่
Thanks.
หกเหรอเชี่ยเหลืออีกห้าคนน่ะนะให้หนูฆ่าห้าคนน่ะนะ เป็นไปไม่ได้เลย
เอ้ยดูได้เอาเอาเอานั่นแหละ
สบายสบาย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละสเต็ปนั้นไปก่อน
ปล่อยให้มันฆ่ากันไปก่อน
โอ้ยนั่นแหละเอาเลยเอาเลยเอาสักตัว
หายไปไหนแล้ววะ
อยู่ข้างล่างละข้างล่างซ้าย
ล่างซ้ายซ้ายซ้ายเนินล่างซ้ายเออนั่น นั่นแหละ
ไม่ใช่
เฮ้ยอันนั้นนินจา
เออไม่ใช่
เชียโคตรเกรียน
นี่อยู่ขวาขวา
อ่ะเชี่ยแม่งฆ่า
เฮ้ย
อ้าว
กันไปแล้ว
เรียบร้อยเจอกันนินจาเนี่ยแหละ
เฮ้ยเหลือสองคน
หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง
ทอ
เฮ้ยพี่
หนึ่ง
ทอสู้ๆทอทอ
ยาช่วยด้วย
ถ้าทอมีปืนกลปะ เออต้องเปลี่ยนเป็น เอ็ม โฟร์ ละ
หนูไปหาพี่ยาไปเอาการ์ดโอ้ยไอชิ
นั่นขวาล่าง
อุ้ยอุ้ยโอ้โอ้โอ้
บหาย
ขวาล่างขวาล่าง
โอ้โอ้ เติมเลือดกันเติมเลือดกัน โอ้โหแม่ง รอบนี้ นั่นวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละ
กูจะขึ้นทำไม scope เนี่ย โอ้ย
ขึ้น
หลังหิน
ขึ้น reload ก่อน reload กัน โอเค
นั่นไง
วงบีบ
ไป
Please pick up my respawn coin.
เออ
โอ้ยกูโยนไปทำไม
หนูไปหินนั่นเออนั่นแหละหนูไปหินนั้นเลย เอาออกแม่งไม่ถึงหินด้วย โอเค หินดีกว่า
เฮียอยากได้ระเบิดเลยวะ
ระวังเลย เอาว่ะ
เฮียเราไม่มีนินจาด้วย
จังหวะนี้ อย่างลุ้น
ลุ้นโคตรลุ้นเกิน เขาไปไหนแล้ววะ กูก็อยู่นอกวงเอานอกวงเอา ทำไงดีอะ
เนี่ยเหมือนเหมือน
แหล่งไม่อย่างชิลเลยอะ
เออเหมือนอยู่ตรงหินนั่นแหละ
วู้
Eliminated.
เออ
เล่นไม่ได้ ทำได้แค่หนีไปเรื่อยๆอะ
เฮ้ยแต่ตะกี้เบอร์หนึ่ง
สวยแล้วสวยแล้ว
แต่ตะกี้เบอร์หนึ่งเราแม่ง
โหเบอร์หนึ่งกดไปสิบสอง
โอ้โหไอ้เหี้ย ให้แม่งเลย
หูเบอร์หนึ่งเราโหดเกิน
จริง เอามาวิน
damage หนึ่งพันอะ เออพี่วินมา
น้องวินต้องมาแล้ว
นะเพราะว่า อาการมันก็เริ่มมาขึ้นเรื่อยๆ
เฮ้ย Diamond ว่ะ กลับมาเป็น Diamond อีกครั้ง
เย้เฮ้ยเราได้ที่สองสองตาติดเลยนะ ทำเล่นไปเมื่อกี้
วินวินพี วินวินพีมายัง ทีมเต็มแล้วครับ